ฮาร์ดดิสและ SSD เนาะสองตัวนี้ SSD และฮาร์ดดิสมีความไวความซหาตั้งกันเนาได้เมื่อไปใช้งาน Windows ตัวจริงเนาะวันนี้เราจะมาทสอบในเบื้องเนาะมาทอดอประกบสดๆเลยเนาะอ่ะอไปเบื้องนำกันว่ามันตั้งกันเนาไห สบายดีทุกคนวันนี้เนาะอ่าพอดีได้มีโอกาสมาเปลี่ยนฮาร์ดดิส์เนาะเปลี่ยนมาใส่ SSD ก็เลยว่าอยากมาเฮ็ดคลิปส่มเทียบระหว่าง SSD แล้วก็ฮาร์ดดิส์เนาะฮาร์ดดิส์ที่มากับตัวเครื่องแล้วก็ SSD มาสมเทียบกันเบื้งว่ามันจะมีความแตกตัางกันปานใดเนาะหรือว่ามีความไวการประมวลผลอย่งการใช้งานวินโดว์ตัวจริงว่ามันว่ไวซ่าตัางกันยังใดเนาะตอนนี้ก็จะเป็นฮาร์ดดิสเนาะฮาร์ดดิสที่มากับตัวเครื่องจะเป็นรุ่นอ่า wd เนาะ 500GB กิกจำ5 0าเนาะ แล้วตัวนี้จะเป็น SSD KingSpec เนาะขนาดความจำมันร้อยสาวแปดกิกร้อยสาวแปดกิกแล้วตัวนี้จะเป็น SSD ของ Samsung เนาะ SSD ของ Samsung ขนาดห้าร้อยกิก เราจะมาสมเทียบกันเบ้งว่ามันจะมีความไวความซ้าต่างกันแนวใดเมื่อนี้จะมาอประกอบสดๆเลยเนาะทำอิฐเราจะมาลองใส่ตัวนี้ก่อนเนาะใส่ฮาร์ดดิสท,ที่มากับตัวเครื่องอ่าใส่กันเลยนี่ได้แกะฝาหลังออกไปเนะาะ อุปกรณ์ก็บมียังหลายเนะ okay. าะโี่แขไขแควงเนาะอุปกรณ์มข็ง่ควงอ่ะเดียวจบอ่า okay. อ่กาโอเคนี่เนาะใส่ไปแล้วเป็นฮาร์ดดิสที่มากับตัวเครื่องแล้วเราลงมาเปิดเบื่อว่ามันจะ บูตบูตวินโดว์ไวบ์โบหรือ asa, ่าซาจังใดเนาะแล้วมาค่อยมาสมเทียบกันบ้งกดปุ่มเปิดเลยเนาะ,นะหนึ่งสองไฟเข้าแล้วเนาะ กบูซ่าหลายปันไดเนาะ okay, ตอนนี้มันยังเข้าอยู่หน้าแวลคัมเนาะยังมุ่นอยู่ใช้งานบุได้เข้ามาหนาวินโดว์เรียบร้อยดิเฟ เปิดวันหนึ่งลองมึงเนานะแล้วเราลองมาเปิดโปรแกรมโปรแกรมอย่างเนาะอ่ะเปิดโปรแกรม Excel เนาะลองเปิดโปรแกรม e x c e เบึงจะเข้าไวหรือเปล่าโอเคคำโบซาพันใดไเนาะโอเคอยู่เนาะ อ่าเรามาเปิดออฟฟิศอ่า Word เวิร์ดบ้างเนาะกะโอเคอยู่เนาะแล้วอ่าจะปิดเครื่องไปก่นอนเอีถ้าไฟตับไฟปิดหนึ่ง,งก่อนเนาะ เราถ้าวินโดวปิดเครื่องก่อนอ่าโอเคปิดเครื่องเรียบร้อยอ่ะจะมาเปลี่ยนใส่ ssd บิ่งเนาะจะมาใส่ ssd อ่าอ่ะม้นนี้จะมาใส่ตัวนี้เนาะ ssd 1 2 8ยกิกจะลองเอาตัวนี้ใส่เนะ อ่ามาเบิ้งกดเปิดพร้อมกันเลยหนึ่งสองปับ๊บไฟเข้าแล้วนะวินโดว์ท้งสง่งตัวนี้เนาะทาง ssd แล้วก็ฮาร์ดดิสก์มันจะเป็นวินโดว์10คือกัน โปรแกรมเนาะจะมีหลายโปรแกรมมันจะคือตัวเมื่อกี้กับตัวนี้มันจะมาตัางกันบัาไใดเนาะตัวนั้นมันก็จะมีมีหลายกวตัวนี้ก็คือเป็นอ่า o o g s k s t e t c h u p เนาะที่เลือกก็คือกันเลย p h o t o s h o p ก็มีคือกันแล้วก็แกรม Office 3อันเนาะเวิรแล้วก็ Excel PowerPoint เนาะอ่ามาลองเปิด x x e l เบึ่งเนาะว่ามันจะเข้าไวหรือเปล่า เดี๋ยวจะมีคลิปสมเทียบนะเปิ่อระวางการเปิด Excel แล้วกับการเปิดแล้วกับเปิดเวิร์ดละมงังอ่อันนี้ Excel อันนี้จะเป็นเวนะิร์ดเนาะรู้สึกตัวนี้เนื้อเนื้อนะลองอีกบัานหนึ่งเพราะว่ามันมีไฟเกาค้างอยู่เนาะ ลองอีกวันหนึง่งปั๊บกะบวายวหลายปันใดเนาะบ,บวบเห็นความตั้งหลายปันใดแต่ว่าความแตกตั้งแท้เนาะมันจะเป็นเวลาการประมวลผลแล้วก็เวลาการใช้างานโปรแกรมไปดนๆดนนนึงเนาะอ่ะ ตัวนี้จะเป็น SSD เนะาะ1ป8กิกะขอปิดเครื่องก่อนโอเคโอเคทำมาบึ้งวิดีโอเปรียบเทียบ <ๆ S 2> กันเลยว่ามันจะไวสายตากันยังไงเฮ้ยหนึ่งสองป๊บ ffaith hawl o'n คอยเนาะอะฮามาลองเปิด <Marvel> Excel เบิบงเนาะว่ามันจะเข้าไวหรือเปล่า โอเคให้ทุกคนตัดสินเบืนะ้องเนอะว่าตัวใดจะไหวหรือว่าจะซ้ากว่ากันจังใดเนาะแล้วอเอามาเบื้องข้อดีข้อเสียของฮาร์ดดิสแล้วก็ SSD นํากันเนาะตัวนี้จะเป็นอ่าฮาร์ดดนะิสเนาะเอาฮาร์ดดิสก่อนข้อเสียของมันก็คือมันจะประมวลผลซ้าเนาะค่อนข้างซ้า โดยเฉพาะถ้าเป็นฮาร์ดดิสท,ที่เราใส้งานไปดนๆมันจะมีความอืดเนาะถ้าใส่โปรแกรมหนักๆน,น้นึงมันจะอาจจะบุไปเลยแต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันราคาทึกเนาะราคาถึกแล้วก็อ่าก้อนที่ มันจะตายเนาะภาษาสวาบสดก่อนที่ฮาร์ดดิสจะตายหรือว่าใช้งานบได้มันจะแสดงอาการอยู่หน้าวินโดว์ก่อนเนาะก็คืออาจจะมีอาการอืดอาการซ้าแล้วก็บางไฟล์หรือว่าบางโปรแกรมก็จะบุสามารถใช้งานได้เนาะมันจะฟ้องว่าบสามารถเปิดโปรแกรมเปิดใช้โปรแกรมอย่างนั่นแหละหรือว่าบุเปิดเปิดใช้ไฟอย่างต่างๆ่ได้เนาะมันจะมีอาการแบบนั้นแล้ว ข้อดีของอาการแบบนั้นก็คือเราสามารถเรายังสามารถาเก็บไฟล์ได้ก็คือเราสามารถต่อฮาร์ดดิสก์นอกหรือว่าต่อ USB เพื่อบันทึกไฟล์สำคัญไว้ได้เนาะก็คือเพื่อบบให้มันก้อนมันสิตายเราสามารถบันทึกไฟล์ตัวนั้นได้แล้วเอามาบึ้ง SSD เนาะ SSD ข้อดีของมันก็คืออมันประมวลผลไวเห็นให้ระบบการทำงานต่างๆในวินโดว์ของเฮานี่มันไวแล้วก็ค่อนข้างเบาเนาะน้ำหนักค่อนข้างเบาเบากว่าตัวนี้หลยอาจจะประมาณสาเท่าตัว2เท่าตัวแต่ว่าข้อเสียของมันเนาะก็คือ มันจะมีราคาค่อนข้างสูงถ้าเทียบกันแล้วราคาอาจจะเป็นเท่าตัวหรือโบกกระสองเท่าตัวเนาะแล้ว SSD แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นมันก็การประมวลผลมันกับบุคือกันเนาะราคามันก็จะขึ้นกับนั้นอีกคือตัวอย่างตัวนี้ความจำห้าร้อกิกเนาะแต่ว่า ตัวอื่นกับห้ารกิกคือกันแต่ว่ามันจะมีการประเมวลผลการอ่านหรือว่าการอ่าเขาจะเขียนเป็นอ่านแล้วก็เขียนประมาณนี้ถ้าเป็นอังกฤษ read กับ write เนาะ r i t e กับ read มันจะมีตัวเลขตั้งกันคมแหงมันก็จะตั้งกันรา,ราคามันก็จะตั้งกันตามตามอ่าสเปคมันนันเนาะตัวนี้ก็ราคา โบแพงมันไดเนาะอยู่ประมาณเก้าแสน้านหนึ่งประมาณนี้แหละถ้าเป็น ssd ยี่ห้อนี้เนะ Samsung. าะซัมซุง g เฉพาะขายอยู่ในลาวถ้าเป็นตัวประมาณร้อยสาวแปดกิกนี่ก็ประมาณสามแสนกิบน่าจะได้ประมาณสามแสนกิบเนาะนั้นจะเอาไปซื้อ,ขอเขาจ้าจะมีับประกันไหนเนาะแล้วบันนี้เขาเสียอ,อีกอันนึง ก็คือเวลาอ่ามันจะตายเวลามันจะใช้งานบดา่ดยมันจะมีการแจ้งเตือนมันจะคือ USB เนอะระบบพวงนุญชลมันคือคือ USB หรือว่าคือ Memory ี u การเวลามันตายปุ๊บเราจะเสียบไปแล้วมันบรินเลยคือข้อมูลจะหายไปเลยฉะนั้นการจะใช้ SSD เาจะต้องมีหา,หาความจำสำหอองไว้เนาะอาจจะเป็นฮาร์ดดิสเอ็กโทโน่บลูเลยว่าอาจจะเป็น USB เนาะเพื่อบันทึกไฟล์สำคัญสำคัญไว้หรือบ่เฮาก็ถ้าเป็นไฟล์สำคัญเฮาสามารถฝากไว้นำอินเทอร์เน็ตก็ได้เนาะ mm hmm. เพื่อให้มันประหยัดพื้นที่ของเฮาแล้วก็ยั่งยั่งเกิดเซฟข้อมูลของเฮาไปนำ เอาไปเปิดยูเคองใดก็ได้เนาะเพียงแต่เราชื่อพาสเวิร์ดและก็ชื่อยูเซอร์เนมของเขาโอเคเนาะก็สิประมาณนั้นสำหรับความแตกต่างระหว่างฮาร์ดดิสกับ SSD เโอเคต่อไปนี้ก็สิมีแต่ประกอบตัวนี้เนาะประอบใจสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ้งเนาะแล้วก็ ก,กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้อด mm ินเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับไอทต่อไปเนาะถ้าผู้ใดมีคำถามหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างแยกเสนอนกคอมเมนต์ได้เนาะอ่ะเมื่อนี้อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้เนาะ USB ลงวินโดว์อันนึงแล้วก็นี่ไขควงอันนึง โอเคฝากไว้สำนั้นขอบใจหลาย,ายบายบาย